เราโดนดูถูกเยอะเป็นผู้หญิงโตคนหนึ่งที่ไม่ได้มีใครเลยแม่เสียได้ไม่นานสามีก็มาทิ้งทุกคนบอกว่าอย่าเปิดเลยไปทำงานประจำดีกว่าจะได้สวยๆหรือไปหาเสียเลี้ยงหรือไปหาอะไรทำสวยๆศักดิ์ศรีมันค้ำคอเนาะแต่ว่าเป็นผู้หญิงเราก็มีมือมีเท้าเหมือนกันนี่เต้าหู้เนี่ยมันจะเป็นเนื้อคัสตาร์ดพุดดิ้งที่ไม่มีแป้งยิ่งเป็นเผือกเนี่ยค่ะมันจะเป็นแค่เอาฟองเต้าหู้หุ้มไว้เฉยๆและเป็นเผือกล้วนๆไชเท้าล้วนๆมีถั่วข้างในพอทานไปเนี่ยมันจะรู้สึกรสชาติกลมกล่อมเลยค่ะ สวัสดีค่ะชื่อกุ๊กนะคะร้านอยู่วังหลังร้านเป็นร้านเต้าหู้ทอดวังหลังที่ไร้แป้งชื่อร้านสถานี TOFO วังหลังค่ะเมื่อก่อนเป็นแม่บ้านแฟนคนทำงานเราก็ทำงานบ้านอะไรอยู่ที่บ้านค่ะแล้วก็ขายออนไลน์นิดหน่อยแบบไลฟ์สดบ้างแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ก็ช่วยแฟนได้นิดหน่อยค่ะจุดเปลี่ยนสามีทิ้งค่ะเลยพลิกผันมาเป็นแม่ค้าเต็มตัวเลยค่ะก่อนเริ่มนะคะไม่ได้คิดอะไรเลยเรื่องเต้าหู้นะคะแต่คิดว่าทำยังไงจะให้เรารอดในการที่ อยากขายของอะค่ะแต่เราก็ไม่มีอะไรติดตัวมาพอเราไม่มีอะไรติดตัวเราจะทำยังไงวะถ้าทำงานประจำก็จะไม่พอแน่เลยเพราะว่าเราก็มีลูกคือเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกเล็กอยู่ประมาณสองขวบค่ะคิดว่าเราจะทำยังไงทำให้เราอยู่รอดแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเป็นลูกจ้างก่อนลูกจ้างร้านเต้าหู้พอหลังจากนั้นเรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่พอใช้เราก็เลยคิดว่าทำยังไงดีนะ พอทำไปทำมาเราก็เลยออกตอนนั้นได้เงินมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งน้อยๆไม่ได้เยอะหรอกค่ะเราคิดว่าทำยังไงดีนะเงินก้อนเล็กๆน้อยๆของเราเนี่ยมันจะทำอะไรได้ที่ไม่ต้องลงทุนสูงเราก็ไปหาทำเลเราก็เลยเดินไปเดินมาเราใช้ความคติว่าเมื่อก่อนสามีเราเคยบอกว่าถ้าเราจะขายของตรงไหนให้เราเดินดูที่ตรงนั้นประมาณ สิบห้าถึงหนึ่ง เดือนเราก็เลยแบบว่าลองมาเดินดูสิหลังจากนั้นพอนั้นเราเห็นวิธีตรงนี้มันเหมาะเราก็เลยเอาว่าจะขายอะไรวะมันอยู่หน้าโรงพยาบาลแต่เราก็เคยทำรับจ้างมาพอเรามองว่าเต้าหู้มันอยู่ใกล้โรงพยาบาลและสถานที่ข้าราชการคือมันเป็นแหล่งที่แบบว่าสุขภาพเราก็เลยคิดว่าถ้าเราทำเต็มที่กับมันเนี่ยเราคงจะ work นะพอเปิดมานะคะทอดเองขายเองเรียกลูกค้าเองตอนแรกคือก็ work เลยประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยยังมีลูกค้าระดับปานกลางอยู่หลังจากนั้นก็ได้ขายมาเรื่อยๆขายมาเรื่อยๆจุดเด่นของที่ร้านคือไม่มีแป้งเต้าหู้เนี่ยมันจะเป็นเนื้อคัสตาร์ดพุดดิ้งที่ไม่มีแป้งยิ่งเป็นเผือกเนี่ยค่ะมันจะเป็นแค่เอาฟองเต้าหู้หุ้มไว้เฉยๆและเป็นเผือกล้วนๆไชเท้าล้วนๆมีถั่วข้างในพอทานไปเนี่ยมันจะรู้สึกรสชาติกลมกล่อมเลยค่ะ วันนี้อันดับแรกนะคะก็จะมีเผือกม่วงเผือกหอมไชเท้าไร้แป้งห่อหุ้มด้วยฟองเต้าหู้มีถั่วข้างในแล้วก็จะมีแบบปะเปี๊ยะนี่คือเป็น signature ก็คือจะแป้งบางไส้เยอะกินยังไงไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยค่ะส่วนจะมีเต้าหู้ดำแม่เล็กขึ้นชื่อของราชบุรีคือทุกคนเจอเขาจะต้องมาเต้าหู้ดำแม่เล็กแล้วก็จะเป็นเต้าหู้พุดดิ้งเนื้อคัสตาร์ดค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเต้าหู้ญี่ปุ่นกรอบนอกนุ่มในเนื้อคัสตาร์ดเช่นกันแต่กินคนละแบบแล้วก็มีเผือกกรอบมีทั้งเผือกกรอบกรอบแล้วก็มีข้าวโพดเริ่มต้นราคายี่สิบบาทค่ะจับต้องได้ แล้วก็ถ้าลูกค้าแบบงบน้อยเราก็จะแบบว่ามีเสียบไม้ให้ไม้ไม้ละสิบทดลองเปิดใจลูกค้าค่ะ ตอนนี้ลบความประมาทคำดูถูกดูถูกมากเลยค่ะคือตอนนั้นเราเราเสียใจมากคือแบบว่า พูดแล้วมันจะร้องเนาะคือแบบว่าเราโดนดูถูกเยอะอะแบบว่า คือเป็นผู้หญิงตัวคนหนึ่งที่ไม่ได้มีใครเลยเราก็รู้สึกว่าจะเอาตังค์ที่ไหนมาแล้วเราคือตอนนั้นแม่เสีย มันมันมันเหมือนแบบผีซ้ำดำคอยค่ะแม่เสียได้ไม่นาน สามีก็มาทิ้งพอสามีมาทิ้งเราก็ลูกเราก็ไม่ได้อยู่กับลูกคือในเวลานั้นคือแบบว่า มันท้อไปหมดเลยหลังจากนั้นพอเราพลิกพลิกชีวิตได้อะเรามีแรงฮึกว่า ความขยันน่ะแล้วไม่ท้อแล้วแบบ มันพาให้เราถึงจุดจุดเนี้ยได้ ก็ขอฝากร้านไว้ด้วยนะคะร้านก็จะเป็นชื่อสถานี TOFO เป็นภาษาอังกฤษวงเล็บวังหลังนะคะซอยยี่สิบสองตรงข้ามกับแอดวังหลังค่ะเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เก้า หก ห้า สี่ หก สองค่ะเวลาของทางร้านเราเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะทุกวันไม่มีวันหยุดเลยค่ะมาได้ทุกวันนะคะแล้วก็แม่ค้าน่ารักค่ะ